รู้หรือไม่พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาญาณถึงจิตของผู้ฟังก่อนแสดงธรรมทุกครั้งในวันหนึ่งที่พระผู้มีพระภาคประทับณวัดเชตวันเมืองสาวัตถีมีพ่อค้าแก่ชื่ออนาถปิณฑิกะนำบุตรชายวัยหนุ่มมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระผู้เจริญบุตรชายข้าพระองค์เป็นคนใจร้อนชอบแสงสีและยังไม่เห็นคุณค่าของการให้ทานโปรดแสดงธรรมเพื่อให้เขาเปิดใจมาทำความดีด้วยเถิดก่อนที่จะตรัสตอบพระพุทธเจ้านั่งนิ่งสงบชั่วครู่พระเนตรทรงปิดเล็กน้อยราวกับกำลังทรงพิจารณาสิ่งใดสิ่งหนึ่งจริงๆแล้วพระองค์กำลังใช้เจโตปริยญาณซึ่งเป็นญาณที่รู้ใจผู้อื่นพระองค์ทรงเห็นว่าหนุ่มคนนี้มีอุปนิสัยรักความสุขประเสริฐของโลกามีกิเลสตัณหาเข้มข้นหากแสดงธรรมสูงส่งเกี่ยวกับนิพพานตั้งแต่แรกเขาจะไม่เข้าใจและอาจเกิดความเบื่อหน่ายพระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงธรรมเรื่องทานมยตาหรือประโยชน์ของการให้ทานว่าการให้ทานทำให้เกิดในตระกูลดีมีสมบัติมากมายเป็นที่เคารพนับถือของคนทั้งหลายและเมื่อตายไปก็จะได้เกิดในสวรรค์เห็นว่าหนุ่มคนนั้นเริ่มมีความสนใจพระองค์จึงแสดงธรรมต่อเกี่ยวกับศีลมุยตาประโยชน์ของการรักษาศีลว่าผู้รักษาศีลจะมีสุขภาพดีมีชื่อเสียงเป็นที่รักและจิตใจสงบเมื่อทรงเห็นด้วยพระญาณว่าจิตของหนุ่มคนนั้นเริ่มผ่องใสมีความเชื่อมั่นในกรรมและผลของกรรมพระองค์จึงค่อยๆแสดงธรรมที่ลึกซึ้งขึ้นเรื่องกามาทีนวะโทษของกามว่ากามทั้งหลายเป็นเหตุแห่งทุกข์สุดท้ายเมื่อทรงเห็นว่าจิตของเขาพร้อมแล้วพระองค์ทรงแสดงธรรมเกี่ยวกับนิพพานซึ่งเป็นความสุขที่ปราศจากทุกอย่างถาวรหนุ่มคนนั้นฟังธรรมแล้วเกิดความเข้าใจเป็นลำดับตั้งแต่เห็นคุณค่าของการให้ทานไปจนถึงการเข้าใจถึงทางแห่งการหลุดพ้นในที่สุดเขาจึงขอรับศีลอุบาสกจากพระพุทธเจ้าอนาถปิณฑิกะเห็นดังนั้นแล้วรู้สึกปลื้มปิติจึงทูลถามว่าพระผู้เจริญเหตุใดพระองค์จึงทรงแสดงธรรมได้เหมาะสมกับใจบุตรของข้าพระองค์เช่นนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าคหบดีตถาคตย่อมทรงพิจารณาจิตใจปริสัยและความพร้อมของผู้ฟังเสียก่อนจึงจะแสดงธรรมให้เหมาะสมเหมือนแพทย์ผู้ฉลาดต้องตรวจโรคไข้ก่อนสั่งยาการแสดงธรรมต้องเหมาะสมกับปริสัยและความพร้อมของผู้ฟังธรรมที่เหมาะสมย่อมทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดและสมบูรณ์